สวัสดีนะแงวทุกคน today นี้เราจะมาแต่งตัวน่ารักกันนะ ขอโทษที่หายไปนานปะไต่เราไม่หายไปไหนแน่นอนไปดูชุดกันเยย จบแล้วอยากได้แบบไหนสไตล์ไหนคอมเมนต์มาโยยนะง่าถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะทุกคนบาบุยบุยโยย